อาบน้ำอาบน้ำ เมื่อเช้าก็ไม่น่าอาบมาเลย
<laughs>
เฮ้ย อาบหรือปลา ปลาเนี่ย ปลาจริง ดึงนักแครกเลย ไอ้เหี้ยเป็นสิบฟุต นั่นนั่นไปปะ
เฮ้ยมีปลานี่หว่า
เหรอใหญ่ปะ ใหญ่ปะใหญ่ดิ ของกู ของกูไอ้เหี้ยปลาไปแล้วเนี่ยกูอยากให้ประเทศไทยหน้าน้ำประเทศไทยเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา
ภาพและวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาบางส่วนไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ปกครองควรร่วมรับชมและให้คำแนะนำกับเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ไปเช้าเลยนะพี่
อาบน้ำอาบน้ำ เมื่อเช้าก็ไม่น่าอาบมาเลย
<laughs> ลุงยิ้มอาบนี่ก็ได้เนี่ย
ใช่ ป๊อปด้วยเหรอใช่ครับอ๋อผมจำได้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับก็ขอกราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนานาที่รักนักตกปลาทุกท่านนะครับทริปนี้ก็เช่นเคยนะครับกลับมาพบกับพวกเราช่องพรานปลาท่าจีนนะครับทริปนี้พวกเราก็พานานามาตกปลาที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีหมายนี้จะให้เรียกว่าหมายอะไรดีเรียกว่าหมายนี้ดีกว่า บางกระบือซอยอะไรนะ ซอยสี่นะครับผม <laughs> นั่นแหละก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้พวกเราจะมีตัวมากน้อยให้น้าได้รับชมมากแค่ไหนนะครับกับผลงานของเราในวันนี้นะครับก็หลังจากที่ที่น้าเห็นไปนะครับมาปุ๊บก็เจอของดีเลยนะครับก็สวะผักตบชวา เราก็ได้ไล่เป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็วันนี้สำหรับเบ็ดผมก็เตรียมมาคันนะครับผมปกตินานะจะเคยเห็นผมใช้แค่คันเจ็ดฟุตนะวันนี้ก็เป็นคันเก้าฟุตนะครับผมอุปกรณ์รอกและสายเอ็นนะครับก็ยังเป็นของอ่าเพจซื้อขายอุปกรณ์ตกปลาราคาถูกนะครับตัวนี้เป็น เอฟ ดับเบิลยู สี่พัน นะครับผม นี่เลยนะครับเป็นตัวที่ทางเพจเพิ่งจะสนับสนุนมาใหม่นะ ตัวนี้เป็น เอฟ บี สองพันห้า พี นะครับผมคงไม่ใช่เบอร์มันนะครับผมคงเป็นรหัสของรุ่นนะครับผมเพราะว่ามันใหญ่เท่ากับประมาณเบอร์ สี่พัน ไม่ใช่เบอร์ สองพันห้าร้อย แน่แล้วผมก็สวยๆเลยอันนี้นี่ เอ็น ก็เป็น เอ็น สามสิบปอนด์โหลดนะครับผม ยังไงเดี๋ยววันนี้นานาก็ช่วยกันตามเชียร์ตามลุ้นแล้วกันว่าพวกผมนะครับที่มาด้วยมีนักกิ้งเช่นเคยแล้วก็ไอแมนนะผมเดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้พวกเราจะมีผลงานให้นานารับชมมากน้อยแค่ไหนครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยว ผมขอ ตัวไปประกอบเบ็ดประกอบอะไรอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับครับผม
มาแล้วกูจำเสียงได้เลย เออ แมน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนเลย
แล้วพอเพิ่งดันผักออกไป
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หำเปียกไปแล้วผม นี่ไงเมื่อกี้มาผักเต็มหน้าเลย เมื่อกี้ปวดปวดขี้ลงไปไล่ผักหายปวดหรือกูกล่าวจะปล่อยข้างในในน้ำเลยนะ ล้างตูดพร้อม สึกลงไปรู้สึกหายปวดเฉยยิบ
เดี๋ยวสักพักก็ปวดละ
แล้วป๊อปมาบ่อยไหมตรงเนี้ย
เพิ่งเคยมาครั้งนี้ครั้งแรกเลยเนี่ย
ผมก็เหมือนกัน
<laughs> นี่แหละไอเนี่ยมันหลอกมาให้ผมไล่ผักเนี่ย
เพราะแล้วป๊อป
รู้เลยพอเห็นผักตบชวารู้จุดประสงค์ไอ้แมนเลยแหละ
แดดยามเช้าท้องฟ้าก็สวยดีหมอกวันนี้ มันช่างสดชื่นใจอยากไปไหน ทำไมมีเธอไป
ครับนะตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงยี่สิบนาทีนะครับผมก็ได้ลงเบ็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสี่คัน แล้ววันนี้เรามีนี่นะครับทีมงานนักล่าเจ้าพระยานาวิเชียนคนเก่า
สวัสดีครับ
ขวัญใจคนเก่าเจ้าเก่าคนเดิม นะครับผม นี่เราก็เคยเจอกันที่หมายต้นสนใช่ไหมใช่นี่ครับ ก็มากันนะครับสามคนนะครับผม นี่ครับบรรยากาศหมายโดยรวมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะครับ ก็ฝากปัญหาหลักเลยนะครับก็คือเรื่องขยะนะครับ ก็ทีนี้ก็ยังมีการเก็บเผากันอยู่นะครับแต่ถ้าเก็บออกไปทิ้งข้างนอกได้ก็จะดีมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกับบรรยากาศ แม่น้ำเจ้าพระยาที่สามโคก หมายบางกระบือซอยสี่ นะครับผม
ลองน้ำมาดี
แมนหักมา หักมาอีกแล้ว เหยื่อเลยดีกว่า
นี่ไหมครับต่อใช่ไหม
หักต่อใช่ไหม มาแล้วครับพี่น้อง ปลากระมังที่ทุกคนโหยหาอยากเห็นมัน นี่นะครับ ปลากระมังเจ้าพระยา โอ้โดนแล้วโดนโดนไหมโดน เอ้ยนี่นะครับโอ้ย เอาแล้ว ย้อนแสงนิดนึงนะครับ
น่าจะได้ตักเลย
เฮ้ยใหญ่ขนาดนี้เหรอ
ได้อยู่ นี่ไง
เอ
กระมังให้ญ่
ยไอ้มังใหญ่
มาไงวะเนี่ยโอ้มีถุงมาด้วย
อ๋อมันเลยหนัก
ว่าอยู่
อ่านี่นะครับ
หนักถุง
สายดีสายดีสายดี นี่ นี่นี่นี่ นี่นะครับ ปลากระมัง นี่โอเคครับสวยงาม
ไปแล้วพี่คันนึงอะ น้ำไปเลย ปลาเลย ปลายิง
โอ้ยเหี้ยกูนะโอ้โห ไม่ดูแต่กูบอกกูไอ้เหี้ย นะครับตัวแรกในรอบปีนี้มาแล้วครับ
หลังจากวางมือไปหนึ่งปี
ตะกรก นี่สุดยอด ฮอตจริงๆ นี่ไง ดึงดังแกรกเนี่ยอะ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
แล้วแล้วนี่ไงดึงดังแกรกเลย ไอ้เหี้ยเป็นสิบฟุต โอ้ยครับ ตะโกกน้อย ไปไปไป โตๆแล้วค่อยว่ากันใหม่ เฮ้ย ติดกันเหรอ
ไม่รู้
โดนอ่ะ
น่าจะโดน
พี่ลองดึงพี่ลองดึงนั่นนั่นไปปะ
เอ้ยมีปลานี่หว่า
เหรอใหญ่ปะ ใหญ่ปะใหญ่ดิ เล่นเล่นเด็กไว้นะ ขยับมาเอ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 าข้างในแมน ตักเองตักเองตักเอง เฮ้ยมึงดูกล้องมึงหันกล้องมา
ไม่ไม่ไม่มึงมึง มึงขึ้นมา
ติดป่ะ
ติดเปล่าหรือไง
เอ้ยแต่มันติ๊ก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 นะ
เออติดกันนี่ติดกันนี่ งั้นทำไม โอ้ยปลามันติด ไปกอเข้ามาพร้อมกัน แล้ว
เนี่ย
เอ้ยมาใส่โอ้ยมาสองตัวเลย
เอาเองใครมา ใช่
อยู่บ้านคนเล่นเองนะ ใช่เออมัวไป ครับ ปลากระมังไซส์สวยๆตัวนะครับอันนี้เป็นของน้ำแมนมันนะครับมันกำลังจะเก็บเบ็ดเป็นเหยื่อนะครับ นี่
ตัวสั้นก็ยังโอเคใช่ไหมถ้าตัวยาวมันก็อ่ะ
เอ้ยยุ่ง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  ของโก ของโกไอ้เหี้ยปลาไปแล้ว
อยู่ อยู่แล้ว
ตื่นเต้นอะไรพี่ปลากระมัง
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
นี่ ไปโกรธแค่นี้
อ๋อนึกว่าปลาไม่แดง
โอ้ยมันหลอกตื่นเต้นอะไรนักหนาวะ ตัดไหมตัดไหม ไม่พี่ว่าตีใกล้เมื่อกี้
ปิดปิด เทียนเว้ย นี่ครับนะนะมาแล้วครับแต้มที่สองของผมนะครับ เป็นปลาตะเพียนนะครับนี่ เอาไงจะลงอีกรอบไหม
น่าจะเป็นแค่นั้น
ฮะ
น่าจะเป็นแค่นั้นนะ
ชอบนะกิ้งชอบเขาไม่ได้ลงน้ำแม่น้ำมายี่สิบปีแล้ว
ถ้าลงไม่มางี้นะ อุ้ยได้ปลาเฉยเลย
น้อย
กระมัง
โอ้ ไม่โกกอ่ะ
กระมัง
เฮ้ยโกก
โอ้
สวยเลย
เมื่อกี้ของเราก็ไซส์นี้แหละพี่ทิ้งไปใหม่
นะโชว์หน้ากล้องหน่อยโชว์หน้ากล้องหน่อย
ไอ้ทิ้งไป
จับโชว์หน่อย นี่
โกครับ
ตัวก็ใหญ่แบบนี้แห
อืม เนี่ยกูอยากให้ประเทศไทยหน้าน้ำประเทศไทยเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา เซียนกับเซียนออกเสียงสำเนียงคล้ายกันเอาเอากินแล้ว อะไรวะ
โลหนึ่ง ตัวนี้ตัวโล โอ้โหโลหนึ่ง ไปไหนแล้ววะ
<laughs>
ไปไหนอ่ะ
อย่างเงี้ยแหละเบ็ดคันเวทมันอ่อนไงปลามาใกล้ๆตะกร้อก็ คันก็เด้งแล้ว
อุ้ยมีปลาว่ะ อุ้ยตะกูมาแล้วครับ
โกะ ได้เลยครับนี่นะได้แล้วนะครับ
ไปได้ครับ
อุ้ยเออ
ปาดปาดปาด
บาสสวยสวย สวย
ปาด
อือนี่ครับเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
น่าน่าได้ครึ่งนะ
นี่ โอเค
ได้ครึ่งได้ครึ่งได้ครึ่ง
สวยสวย สวยสวยงาม
ครับ
ส่งไฟเกินต้องติดมาหรือเปล่า ขอเช็คเขาหน่อยด้วย
ใช่ครับ
นี่ไง
นี่ไง
บอกแล้วตัวเล็ก นี่ครับนะปลาตะเพียนอีกแต้มครับมันกินตั้งนานแล้วนะครับ กินมันก็ก็เลยลองวัดดูนี่ครับตัวนะครับ ได้เหรอ นะโดนอีกแล้วนะครับปลาตะโกครับนี่นะครับ นี่ ไหสวยเลยครับ หลายตัวแล้วหลายตัวแล้วนี่ หลายแต้มแล้วครับนี่สุดยอดครับ เบ็ดแปดเก้าฟุตไอ้เหี้ยดูได้ปลาเลย อันเบลเลอร์วาล่าดูได้ปลาเลยครับนะ นี่ครับ ตัวนี้ปล่อยนะครับ ตอนนี้เราก็ประสบปัญหากับผักตบชวาทั้งวันเลยนะครับไหลไปไหลมาวนไปวนมา โอ้ลงน้ำสองสามรอบแล้ว ก็ยังแก้ปัญหานี้ไม่ได้ นะครับผม ตัวนี้เราก็ปล่อยไป ใหญ่ๆค่อยว่ากันครับ อืม ครับนานาตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงครึ่งกว่าแล้วนะครับก็คงจะได้เวลาที่พวกเราจะต้อง ถอยทัพกลับบ้านกันแล้วนะครับเพราะเราต้องต้องเดินทางไกลนะครับก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนานาทุกๆท่านนะครับที่ เข้าติดตามรับชมคลิปนี้มาจนจบนะครับผม ผลประกอบการสุดท้ายก็อย่างที่ได้เห็นนะครับวันนี้ อุปสรรคของเราค่อนข้างเยอะในเรื่องของ ผักตบชวานะครับผมและเรื่องของกระแสลมที่พัดพาผักตบชวาไปมาไปมาจนแบบ โอ้ยเหนื่อยกับการเกี่ยวผักตบชวา
กระแสลมส่วนมากจะมานะมาอย่างเดียวครับไม่ค่อยไป
แต่ <laughs> นะครับแต่ว่า มันก็เป็นหมายธรรมชาตินะครับเราก็
ถ้าเราออกได้
ทำได้เท่าเท่าที่เท่าที่ทำได้นะครับไม่มีใคร ที่สามารถชนะธรรมชาติได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมธรรมชาติยังคงยิ่งใหญ่เสมอนะครับผม ยังไงก็ฝากดูแลนะครับสำหรับนานาที่มาตกปลาไม่ว่าหมายไหนนะครับก็ฝากฝังกันเรื่องขยะนะครับก็ มากินเอาอะไรมาก็เหมือนเดิมนะครับเราก็เก็บกลับไปนะครับผมเพื่อเราจะได้มีหมายตกปลาที่ ดีๆหรือบรรยากาศดีๆแบบหมายนี้นะครับถึงมันจะไม่ได้ปลายังไงแต่ว่ามันก็เราก็ได้มาเสพ ใช้ธรรมชาตินะครับผมเรา ทำงานหนักมาหนึ่งอาทิตย์ชีวิตวุ่นวายกับผู้คนกิจการการงานนะครับ เรามีหนึ่งวันที่เราได้มาสัมผัสกับธรรมชาติแบบนี้เราก็สมควรที่จะต้องรักษาธรรมชาติเอาไว้นะครับผม ไงก็ต้องขอขอบคุณนานาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับ สำหรับนานาท่านใดที่สนใจจะซื้ออุปกรณ์สินค้านะครับ อุปกรณ์ตกปลา นะครับผมก็เข้าไปที่เพจซื้อขายอุปกรณ์ตกปลาราคาถูกนะครับผมอ่าเข้าไปชอบใจตรงไหนสินค้าตรงไหน จะซื้อแล้วก็บอกเขาไปด้วยว่ามาจากช่องนะป๊อปพานปลาท่าจีนนะครับ ทางเพจเขาก็
เราจะได้บวกเพิ่มนะครับ
จะมีส่วนลดให้เราแล้วครับผมไงก็ต้องขอบคุณนานาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ ดูผลงานผลงานเป็นผลงานไปไหนผลงานไปไหนวันนี้เราก็พอมีผลงานให้นานารับชมนิดหน่อยนะครับผมตามสภาพ พอสมควรแล้วก็มีของ ตะกักใช่ไหมตะกัก ตะกักอ้าวตะกักมาโชว์หน่อยนี่นะ
เอาบิ๊กบิ๊ก
อันนี้ก็มีประมาณห้าตัวเรามีตะโกกมีตะโกกไม้แมนตัวหนึ่งแล้วก็เป็นพวกกระมังตะเพียนอันนี้ของนักกักโอ้นักกักก็ได้เยอะ
กำลัง
จังหวะที่ปลา
วัดได้ครับ
จังหวะที่ปลากำลังเข้า
ครับ
ผักตบมันก็เสือก มาวนเวียนมันก็ทำให้แบบไม่ได้ปลาจังหวะปลาน้ำเขากำลังเข้าเลยนี่ครับ
ปัดมาครับ
ไม่ไปไหนมาไหนเลยครับ
เนี่ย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 กำลังสวยเลยโอเคไงก็ขอบคุณ แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักนักกัก
ครับผม
โอ้ครับ
ครับ
นี่มิตรภาพใหม่ๆที่เราได้เจอกันวันนี้นะครับไงก็ต้องขอขอบคุณนะนะอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วไปพบเจอกันใหม่กับคลิปหน้าแล้วไปดูกันว่าพวกพวกผมจะพานานาไปตกปลานะที่ไหนสำหรับคลิปนี้พวกผมและผมต้องขอลานานาไปก่อนครับสวัสดีครับ โอเค